พี่กระต่ายมาด้วยนะพี่กระต่ายอยู่ไหนคะ พี่กระต่ายหนูอ่ะ
พี่ทีนั่งตรงนี้ให้มามีนะขอบคุณครับ
เก่งมากลูก
อุ้ย พี่กระต่ายอยู่ไหน ทำไมลุกขึ้นยืนได้ด้วยอ่ะเฮ้ย
โอ้ยหมูเด้ง หมูเด้ง
เฮ้ย
โอ้ยหมูเด้ง
หมูเด้ง
ไม่ติดเรา
พี่ต้องขึ้นไปลูกจะสวยกว่า
ไม่ชอบอยู่ตรงนี้
โอ้ยไกลเกิน
มันไกลไปลูก หนูไปนั่งข้างๆอัญญา
น้องอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยทุกคนอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยป่ะป่ะป่ะ
พี่ทีไปนั่งข้างอัญญาลูกพี่เท อ่ะเท่าที่ได้ก่อน พี่ทีไปนั่งข้างอัญญาเหอะเร็วๆ
มันมีสองอันอยู่ข้างหลังอีกอันหนึ่ง วันนั้นยิ่งไอ้นี่ดูด้วยบอบบาง
นี่มันแบ่งกัน
โห
โถ่เอ้ย อันนี้นี่คนละอันคนละอันคนละอัน
ดู พี่ทีไปแสยะยิ้มด้วยนะ
ได้ยินแบบ
แบบ
ไม่ได้ฉันคนเดียวนะ
นี่
พี่บอก
โอ้ย
เธอดูหน้าพี่ทีกับไอวาเหมือนกันเลย
ดู อัญญาลง
พี่กระต่ายอยู่ไหนคะ พี่กระต่ายหนูอ่ะ
พี่ทีนั่งตรงนี้ให้มามีนะขอบคุณครับ
เก่งมากลูก
อุ้ย พี่กระต่ายอยู่ไหน
มัน
ทำไมลุกขึ้นยืนได้ด้วยอ่ะเฮ้ย
โอ้ยหมูเด้ง หมูเด้ง
เฮ้ย
โอ้ยหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งตัวจริงนี่นะเนี่ย
หมูเด้ง หมูเด้ง เอาหมูเด้ง เอ้ยเอ้ยหมูเด้ง
เด้งขึ้นไปข้างบนได้ไหมแบบนี้ เด้งขึ้นไปข้างบนหน่อย
พี่ทีมาถ่ายรูปก่อน เออเอาเร็วๆเอา
หมูเด้ง
เอาหมูจะเด้งทำไมเรา
นั่งลง
นั่งลงไปเถอะพี่ท
นั่งลงเร็วๆลูก
ี นั่งลงเถอะ
นั่งลง
ทุกคนจะได้นอน
จะได้เปลี่ยนเป็นโกโกไดโน่ไง
มาแล้ว
ทุกคนมองหมามีจ้าเอ๋
พี่ทีขึ้นไปสิลูก
ไม่ ติดเรา
พี่ต้องขึ้นไปลูกจะสวยกว่า
ไม่ชอบอยู่ตรงนี้
โอ้ยไกลเกิน
มันไกลไปลูก หนูไปนั่งข้างๆอัญญา
น้องอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยทุกคนอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยป่ะป่ะป่ะ
พี่ทีไปนั่งข้างอัญญาลูกพี่เท อ่ะเท่าที่ได้ก่อน พี่ทีไปนั่งข้างอัญญาเหอะเร็วๆหนูจะได้ดูอย่างอื่นไงลูกน้องจะได้ไปนอน
อุ้มดิอุ้ม
ถอนหายใจ ไอ้อ้วนเอ้ยไอ้หมูเด้ง
พวกฉันนี่ยังถอนมากกว่า
เธอมาอีกแล้ว
เข้าใกล้ๆอัญญาหน่อย
โถ
พี่ทีเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลาอดดูนะ
เร็วเร็วเร็ว
เถิบขึ้นไปข้างน้องอัญญาเร็ว
เร็วๆเข้าข้างน้องเร็วอ้าวลูกสาวฉันเริ่มจะหยุ่มกันละ
โอ้เอ้ย
รัวรวมก่อน
ให้
มันมีสองอันอยู่ข้างหลังอีกอันหนึ่ง วันนั้นยิ่งไอ้นี่ดูด้วยบอบบาง
นี่มันแบ่งกัน
โห
โถ่เอ้ย อันนี้นี่คนละอันคนละอันคนละอัน
ดู พี่ทีไปแสยะยิ้มด้วยนะ
ได้ยินแบบ
แบบ
ไม่ได้ฉันคนเดียวนะ
นี่
พี่บอก
นี่
ไม่ได้ฉันคนเดียวนะ
นี่
อ่านพี่พีปอบน้องหน่อย
มันจะต้องได้แบบนี้แหละ
โอเค โอเคยังทุกคนโอเคแล้วนะ
โอเคตอนที่
ยิ้มก่อน smiling
ไม่โอเค
โอเค smiling ทีหนึ่ง one two three
นี่แหละเร็วๆ 1 2 3
ต้องร้องไห้แล้ว
เย้
เย้
เย้หนึ่ง สองสาม
เย้
อัญญา
แบบนี้
พอละ
แบบนี้เกาขายทิ้ง
เอาไม่ได้ละ
อ่ะช่างมันเถอะเท่าที่ได้ละ
ได้อยู่ ได้แบบได้ก็ได้ดูนะ
ไหนขอดูรูปหน่อยสิรูปที่ได้ โอ้ย
เธอดูหน้าพี่ทีกับไอวาเหมือนกันเลย
ดู อัญญาลงมา ดูอัญญาเธอ
อัญญาลงมาลูก
แต่ว่ารูปเดี่ยวเขาหล่ออยู่นะ
นี่เป็นไงเล่า
รูปเดี่ยวพี่ทีเขาหล่อนะมามี
อ้าวเจ็บ
เจ็บแน่ๆเลยเพราะว่ากระแทก
มามี เอ้า
อัญญา
ไม่เจ็บหรอกรุ่นเนี้ย
มันร้องไห้
ใช่เหรอ ไหนอะ
ไม่เสียหายเหรอ
อ๋อ
อ๋
จุ๊บจุ๊บ
โอ้ร้องไห้ร้องไห้
อจุ๊กใส่จุ๊ก
ใส่จุ๊บไง
จุบกระแทก
จุ๊บกระแทกฟันตัวเองโอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นไหมบอกแล้วอย่ากระโดดลงมาลูก
เห็นไหมไม่กระโดดสิลูก
ไหนดิมีเลือดไหม
ไหนมีดูซิไหนมีดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยเลือดไหลไหมขอดูหน่อยอ้าปาก
ขบปากเลยขบปาก
โอเคโอเคโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
น้ำลายเต็มปาก
เป็นไรเปล่า
ไม่มีอะไร
Are you okay? Are you okay? Okay โอเคไหมคะ
พี่ทีหลับตาด้วยพี่ที ทำไมหลับตาล่ะ
นี่ขนาดขึ้นมาตอนทุ่มหนึ่งนะนี่สามทุ่มครึ่งนะ
ป่าไปนอนกันได้ละ
นี่ขนาดพี่นุชช่วยด้วยนะ
จะไปอยากดูจะไปอยากดูโกโก้ไดโด
เอ้ยพี่ทีน่ารักอ่ะ
ไหนจริงเหรอ
พีด้วย
เอ้ยน้องพีก็น่ารัก เนี่ย
โอ้ยิ้มด้วยตอนอารมณ์ยังดี
ใช่อันนี้ยิ้มธุรกิจคนนี้ อารมณ์ดีอยู่โอเค
อารมณ์ด
โอ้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 
ี
เยอะ
เออแล้วหนูกระโดดทำไมล่ะลูกไปกระโดดอีกไหม
โอ้เจ็บ
เอาไหมไปจำอีกรอบหนึ่งเอาไหม
จำอีกรอบไหมเอาไหม
แต่ไปเดินขึ้นไปจำอีกทีหนึ่งเอาไหมลูก
พี่ทีอันนี้ลงไปข้างล่างได้ไหมลูก
ป่าไปนอนได้แล้วกัน
ให้นโบฝากนโบลงนะ
ใช่ไหม โอเค
ไปไปนอนไปเลย
ไปไป
ไม่คะจะไปดูโกโก้ไดโด
ไปเด็กไปนอนแล้วนะเด็กเล็ก3 ทุ่มแล้วลูกเด็กเล็ก
เออได้ได้ ไปมันก็ส่ง
ไอวะไปนอนแล้วลูกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
bye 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 bye
ขอตัวนี้กลับด้วย เดี๋ยวมันจะ หนูเอาสองอันเลยเหรอลูก แล้วมานอนทับหนูนะ มันกัดหนูเลยนะ
ไปนอนได้แล้วลูกป่ะ